สวัสดีครับ วันนี้เราจะพาทุกคนไปเที่ยวชมสวนกล้วยนะครับ สวนกล้วยกับสวนมะละกอ ถามว่าเราต้องแบกจากข้างล่างขึ้นมาที่รถก็ <laughs> สองกิโลครับ ดูตรง <laughs> ดูครับโคตรไกล <laughs> ปกติเราจะไปอยู่ตรงนู้นนะครับ ดูนะครับ
ตั้งหลักกันครับ
ป่ากล้วยตรงนู้นนะครับ ที่เราจะไปเก็บ
คือของเรานี่จะปลูกแบบกล้วยรอบๆสวนมะละกอครับ เพื่อกันแมลงแล้วก็เชื้อโรคเข้าไปนะครับ
อันนี้ก็เป็นเทคนิคดูนะครับ สวนกล้วยของเรานะครับ กล้วยเราสวยมากๆนะครับ
กล้วยนะครับกอละประมาณสี่ต้นนะครับ แล้วที่ออกใหม่เนี่ยเราจะไปปลูกต่อนะครับ
อืม โอ้ สวยเลยพี่ ร่มรื่น
เรามาแล้วก็กว่าจะมาก็ลำบากครับ พอมาถึงก็
เย็นสบายเนาะพี่เนาะ
สบายนะครับ รู้สึก
ผ่อนคลายเลยนะ
ผ่อนคลายนะครับ เป็นธรรมชาติบำบัดนะครับ
อันนี้ก็เป็นสวนกล้วยนะครับ
นึกเอาเยอะ
ร่มรื่น
อิ่มละ
ผมก็ได้มะละกอมากินด้วย หวานมากครับ
แมงแมงมาเลย เรื่องมันลำบาก
ดูบรรยากาศ อื้อหือ ร่มรื่นมาก วิธีการดูกล้วยนะครับ แล้วเราก็จะดูจากเหลี่ยมมันนะครับ อันนี้ค่อนข้างที่จะกลมก็แปลว่าตัดได้แล้วครับ ถ้าเป็นต้นสูงๆเราก็ต้องโค่นต้นมันก่อนนะเราตัดได้เลยนะ นี่เราก็จะได้กล้วยไปให้ลูกค้าแล้ว เออ ตัดเครือไปแล้วเราก็จะตัดต้นทิ้งไป
ใช่
กล้วยไกลๆ
อันนี้แบกกล้วยลงนะครับ มันทางสูงชันลงแอ่งกระทะนะครับ เห็นไหมครับ ต้องวิ่งมา
นี่ประมาณสิบกิโลนะครับ
อันนี้ก็ขึ้นเนินต่อนะครับ ดูใกล้ๆไม่เหลี่ยมแล้วนะครับ ทีนี้วิธีตัดเราจะตัดจากโคนขึ้นมาอยู่ประมาณสักกล้วยตัวนี้ตัดได้แล้วนะครับ ความสูงน่าจะประมาณสามเมตรห้าสิบถึงสี่เมตรนะครับเมตรกว่าๆครับ จะตัดไม่ให้มันโค่นทีเดียวนะครับ ค่อยๆลงนะวิธีตัดก็ค่อยๆสับไปก่อนนะครับ
ปึ๊บ
นี่ครับ นี่ครับ จากนั้นเราก็มาดึงใบนะครับ ค่อยๆให้มันลงมานะครับ แล้วก็จับก้านนะครับ
นี่นี่จุดพีค นี่นี่จุดพีค เอ้ย ถือว่ารับทันนะครับ
เพื่อจะไม่ให้มันกระแทกนะครับ
นะครับ
ยุบสุดยอดไหมครับ
อืม นี่กล้วยที่เราได้
เสร็จแล้วก็แบกกลับนะครับ
ดูลูก ค่อนข้างใหญ่นะครับ ดูโอ
ตัด้เองแบกเองครับ
นักเลงพอครับ
เองพอ
<laughs>
ทีนี้ก็จะลื่นเลยครับ สโลว์ หมดแรง
นี่ใบกล้วยจากที่มีประโยชน์ให้ร่มเงาก็เป็นที่นอนได้นะครับ
หมดแรงไก่ละ
สบายสบาย
บรรยากาศ
บรรยากาศดี ร่มรื่น ดูโอ้มีคนปอกให้กินอีก โอ้โห
โอ้
โอ้
โห
โห เชื้อโรคไม่มีครับ
ไม่เอาเม็ดออกให้กันนะ
เชื้อโรคไม่มีครับ ดูลองใบตองไว้เรียบร้อย ดูนี่ กินกันสดๆเลย นี่ก็เป็นลูกที่สุกคาต้นนะครับ เราก็มาชิมดูความหวานของมัน อืม หวาน
หวานมาก
หายเหนื่อยเลยไหม
ตอนนี้เราพักเอาแรงก่อนนะครับ เดี๋ยวเราตัดกล้วยแล้วก็ขนกล้วยต่อ
ไหนลองกินดิ
อร่อยไหมอร่อยไหม
อร่อยไหม ไหนลองกินดิ
อร่อยไหมอร่อยไหมอภิศักดิ์ถามนี่มันอร่อยไหมโฆษณา
อร่อยไหม
กะลา วีเดย วีเดย แต่เด้อวี วีอ่ะ
ไม่ได้ค่าโฆษณาแล้วอย่างนี้นะ
ไอ้สัส อันนี้เรากองทัพกล้วยเราก็เดินทางกลับแล้วนะครับ
ฟ้ากำลังมืดเลย
<laughs> ต้องรีบกลับครับ ไม่งั้นออกไม่ได้ครับ
ถ้าใครยังไม่ได้กดไลค์กด subscribe ก็ฝากกดเบาๆ
กดเบาๆครับ กดทีเดียวพอครับ กดสองทีไม่ดีครับ